สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องพี่เสี่ยวเหยานะคะ วันนี้พี่เสี่ยวเหยาก็มีโครงการของคนละครึ่งมาฝากกันนะคะ ซึ่งจะบอกว่าวันนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งวันนะคะ ในการที่จะใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งนะคะ ก็วันวันที่ห้านะคะ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะคะ ก็ท่านจะต้องไปติดต่อธนาคารกรุงไทยนะคะ ก็หลังจากที่ท่านสมัครลงทะเบียน คนละครึ่งแล้วผ่านแล้ว แต่ว่าหลังจากที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งรับสิทธิ์นะคะ แล้วก็ภายใน สิบสี่ วันท่านจะต้องใช้สิทธิ์นี้ด้วยนะคะ หลังจากนั้น ถือว่าสละสิทธิ์นะคะ ถ้าหากไม่ใช้ภายในวันที่ ห้า พฤศจิกายนนะคะ หลังเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกานะคะ แต่ว่าจะมีอยู่บางส่วนนะคะ ก็คือถ้าหากท่านสละสิทธิ์โครงการคนละครึ่งตรงนี้แล้วท่านจะมาสมัครใหม่อีกครั้งนะคะ ในรอบสองวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ไม่ได้นะคะ ก็ถือว่าสละสิทธิ์ แต่ว่าถ้าสละสิทธิ์ไม่เอาโครงการคนละครึ่งใช่ไหมคะ แต่ว่าจะไปเอาโครงการช็อปดีมีคืนอันนั้นได้ค่ะ แต่ว่าถ้าจะสละสิทธิ์ตรงนี้แล้วจะไปเอารอบสองอันนี้ก็ไม่ได้อีกเช่นกันนะคะ ก็หลังจาก สิบสี่ วัน แล้วก็ได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งรับสิทธิ์ถ้าหากท่านไม่ใช้ถือว่าสละสิทธิ์โดยปริยายนะคะ ก็ตรงนี้มีโครงการดีๆมาฝากกันนะคะ แล้วก็ตอนนี้เหลือเวลาอีกหนึ่งวันนะคะ ที่บางท่านนะคะประสงค์จะใช้สิทธิ์นะคะ คือลงทะเบียนผ่านแล้วแต่ว่ายังไม่สามารถยืนยันยืนยันใบหน้านะคะ สแกนใบหน้าได้สำเร็จหรือว่าเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังยังไม่ได้นะคะ นั่นเนื่องจากว่าท่านอาจลืมรหัสพินนะคะ หรือว่ายืนยันตัวตนไม่ผ่านสักทีนะคะ เหลือตรงนี้ท่านจะต้องไปติดต่อธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาได้เพิ่มเจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะ เพื่อมาช่วยรองรับนะคะ ประชาชนที่เข้าไปหานะคะ ตรงนี้เพื่อต้องการให้ท่านได้ยืนยืนยันสิทธิ์ผ่านนะคะ แล้วก็เข้ารหัสของเป๋าตังได้นะคะ แต่ว่าเนื่องจากทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะเป็นของโทรศัพท์บางส่วนด้วยนะคะ ที่เราเข้าไปลบพื้นที่ความจำของโทรศัพท์ไปแล้ว แต่ว่ายังไม่สามารถรองรับหรืออัปเดตเป๋าตังนะคะ จากเวอร์ชัน สิบจุดสิบ เป็น สิบจุดหนึ่งห้า ได้นะคะ ตรงนั้นก็จะทำให้ท่านสละสิทธิ์ตรงนี้ด้วยนะคะ ก็เลยมีข่าวคราวของ โครงการเป๋าตังมาฝากนะคะ ก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าท่านสละสิทธิ์ของโครงการคนละครึ่งนะคะ ครั้งแรกแล้วท่านจะไม่สามารถ สมัครรอบสองได้อีกนะคะ ขอย้ำเลยนะคะ แล้วก็เหลือเวลาอีกหนึ่งวันในการที่จะไปพบธนาคารนะคะ เพื่อเป็นการยืนยันสแกนใบหน้าตัวตนให้ผ่านนะคะ เพราะว่าถ้าหากเราทำเองลืมรหัสพินแล้วยังไม่ได้นะคะ ก็คือทางเดียวคือต้องติดต่อธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะคะ ถ้าไปติดต่อสำนักงานใหญ่ก็จะหมดเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบ แต่ว่าถ้าอยู่ตามห้างนะคะ ก็จะปิดเวลา สิบเก้านาฬิกาทำให้ท่านยังมีเวลาเหลือตรงนี้นะคะ ไป ยืนยันตัวตนนะคะ ได้สิทธิ์ลงทะเบียนแล้วแต่ว่าไม่สามารถเข้ารหัสพินของเป๋าตังได้นะคะ ก็สามารถติดต่อธนาคารกรุงไทยนะคะ เดี๋ยวธนาคารกรุงไทยจะช่วยท่านเองนะคะ ยกเว้นว่าโทรศัพท์มือถือของท่านนะคะ จะไม่รองรับแอปพลิเคชันนี้นะคะ ยังไงเราก็มีโครงการดีๆของเป๋าตังมาฝาก เอ้ย เป๋าตังของเป๋าตังนะคะ คนละครึ่งนะคะ ก็ ถ้าสละสิทธิ์ตรงนี้แล้วก็ไม่เป็นไรรอโครงการหน้ามาก็ได้นะคะ โครงการเราเที่ยวด้วยกันก็ยังสามารถช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยช่วยไทยเที่ยวประเทศไทยด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้เสี่ยวเหยาก็มีข่าวคราวดีๆของคนละครึ่งมาฝากนะคะ เหลือเวลาอีกหนึ่งวันเท่านั้นนะคะ ที่จะให้ท่านได้ยืนยันใบหน้านะคะ แล้วก็ไปขอรหัสพินจากธนาคารนะคะสำหรับวันนี้เสี่ยวเหยาก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ